วินครับ
ชื่ออะไรครับ
อ่าพี่สุภาพนะครับ จากบ่อวินนะครับ
พี่สุภาพนี่ก็มือหนึ่งเลยเนี่ย
วันนี้เป็นไงบ้างครับ วันนี้วันนี้ครับขอสัมภาษณ์ก่อนบินนะครับ ตั้งใจว่าจะทำสักกี่รอบครับ
สามรอบพอครับ
ผม
ดูกองเชียร์นรกกองเชียร์ขนก
ผมไม่ใช่ฟังผิดใช่ไหม
ขอเสียง
ฟังไปสามสิบรอบใช่ไหม
ช่วงนี้ขอเสียงกองเชียร์นรกกลุ่มบ่อวินหน่อยเร็ว
อ่า ผมผมดูจากสรีระของเครื่องบินแล้วน่าจะสามสิบอัพนะครับ อ่า ถ่ายรูปหน่อยนะครับ วันนี้
ต้นไม่เอาปีกบินลงอ่ะ
หนึ่งครับหนึ่งนะครับ
เช็คลายเช็คลายเช็คลาย
สองครับ
เช็คลายครับเช็คลาย
สามครับ
รอ รอ <laughs> สามรอบแล้วเมื่อกี้นี้บอกตั้งใจไว้สามรอบ
เรียบร้อย สามจริงๆนะครับสามจริงๆครับสามจริงๆ
สามรอบจริงๆ
สามจริงๆครับ
เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์หน่อยเป็นไงบ้างจากที่ตั้งใจไว้
สัมภาษณ์นะครับ
สามรอบดังใจหวัง
ครับตามแผนครับตามแผนตามแผนที่วางไว้เมื่อกี้เนี่ย เมื่อกี้นี่นะครับที่บอกว่าสามรอบน่ะตั้งใจไว้จริงๆว่าจะสามรอบนะครับ
เขาซ้อมมาสามรอบเหมือนกันครับ
พูดคำไหนคำนั้นนะครับอ่าพี่สุภาพเราเป็นคนที่พูดตรงไปตรงมาครับ
โอเปอร์โปรโมทนะครับ
อาตบมือให้